ไอ้กัน
แม่มึงบ้าเหรอแม่
มันตั้งเจอมันตั้งเจอมันตั้งเจอเห็นสนามมัน
เบิ่งเด็กน้อยนะครับผม
เล่นหนำ
ลอยน้ำเป็นอยุบละ แม่นบ่ ลองมึงโดดมึงดู เบิ่งเพิ่น เพิ่นมานั่งเบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำครับผม
อยู่ไปไปไป
มานั่งเบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำครับ
อุ้ยเดี๋ยวเล่นก่อน เมื่อก่อนดอก อยากเล่นก่อน เออไม่ได้ไปไกลด้วยไปแค่ครึ่ง เออเฝ้าก่อน สามเมตรนะมันตื่นหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวมันลื่น
รองเท้ากดไปกดไป น้ำวนเอา ไหน เอาไปติน น้ำตาย จ้า แต่น้ำมันใส่ ย่าเดี๋ยวแป๊บเข้าไปก่อน อุ้ย
ผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับ วันนี้ก็จะมี ลำทั้งวันแหละครับ วันนี้ครับผมเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปกวนชาวบ้านก่อนนะครับกวนกวนป้าแตนดีกว่าครับ แอบถ่ายป้าแตนกันเมื่อกี้แอบถ่ายลุงพลแล้วแล้วเราทีนี้เราก็มาแอบถ่ายป้าแตนกันนะครับ ผมเนาะ นะครับผมแต่ละคนทำอะไรกันอยู่นะครับ ผมเนาะ แอบถ่ายเขาเจ้าไปแล้วนะอันนี้ก็นั่งคุยกันอยู่ครับ ผมบ่มีหยังเฮ็ดบ่มีเวียกครับ ผม บ่มีเวียกครับ ผมพากันนั่งโจโลเซโลโซโลเซเลอยู่ครับ ผมเนาะ นะครับผมเนาะ <laughs> เป็นยังซี่แหละครับนั่งโซโลเซเลอยู่ครับผม
เขาบ่ได้เฮ็ดเวียก
เป็นเฮ็ดอย่างนี้ต้อง
กำลังอัพโหลดไปเนี่ย
มันบ่ทัน
มันได้เป็นหยังเลย
บางทีมันจะล้วนหมด ไปเบิ่งในอันหลังบ้าน
แอบถ่ายแล้วครับ
มองไอ้คันรายได้นะว่ามันนับบ่
เขาคันรายได้บ่ เขาคันรายได้ตรงนี้บ่เขาเบิ่งจังได
แล้วมองนี้มันสินับตลอดที่มองเขาสิเขา
อยู่
นี่แม่นเบิดเลยบ่นี้
ว่าไปจิ้ม
สวนมันนี่แม่นเบิดบ่
บ่ค่ะบ่แม่นค่ะ ไม่ได้จนสิลงได้ ลงมานี่สองชั่วโมงแล้วแต่สี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ยปวดโพ ไปเปลี่ยนเน็ตไหมถ้าไปเน็ตเดือนละเท่าไหร่ฮะน่ะ
จักเดือนเท่าใดวะเนี่ย
อืม
จ้า
ยังยังไม่ได้เห็น
ไอ ยังยังมาแล้วค่ะกำลังสร้างไว้ไม่ได้ค่ะแม่ มาทำกันมาค่ะ จ้า สองคนค่ะลูกชายสองคน
บ่ได้มาบอกอยู่ว่า
บ่เพิ่นบ่ค่อยได้มาหรอกค่ะอยู่อยู่หุ่นอยู่วังเยี่ยม
อันย้ายมาเรียนอยู่บางเยี่ยมไปแล้ว
แม่ค่ะยายอยู่ว่าอยู่ว่านอน เรียนอยู่โรงเรียนว่านอนนะคะ ยายอยู่ว่านอน
บ้านไทยเยี่ยมมันบอก
บ้านวังเยี่ยมค่ะ
เยี่ยมไกลบ้านหุ่นเทียนไปไปนี่นะ ไป ไป บ้านนะ
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์สองชั่วโมงแล้ว
บ้านเฮาไกลเป็นถือ
เขาลำเขาเบิ่งลั่นเป็นเมื่อย
ตรงไหนป้า
ต้องเครื่องอะไรล่ะเขาเบิ่งแล้วเครื่องนี้มันสาวว่ามันไม่ใจคาเน็ตบ่
โทรศัพท์หล่นมือเด้อ มีได้เล่นเด้อ
ใจคาเน็ตกันมาจากเบอร์จังเลย แล้วก็มันใจคาเน็ตเครื่องแดง